สงครามการขับไล่ขอมสมัยสุโขทัย การวางรากฐานแห่งเอกราช สงครามการขับไล่ขอมนับเป็นเหตุการณ์สำคัญยิ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทย เนื่องจากเป็นจุดเปลี่ยนที่นำไปสู่การสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยอันเป็นอิสระ และวางรากฐานความเป็นปึกแผ่นของคนไทยในดินแดนสุวรรณภูมิ บริบทก่อนการขับไล่ขอม ในช่วงก่อนพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ดินแดนแถบลุ่มแม่น้ำยมและน่านที่ตั้งของสุโขทัยในเวลาต่อมา อยู่ภายใต้อิทธิพลของอาณาจักรขอมโบราณ จักรวรรดิเขมร ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองพระนคร อังกอร์ ขอมได้แผ่ขยายอำนาจเข้ามาปกครอง และตั้งเมืองหน้าด่านสำคัญหลายแห่ง รวมถึงเมืองสุโขทัยและเมืองศรีสัชนาลัย ผู้นำการขับไล่ขอม บุคคลสำคัญที่มีบทบาทหลักในการลุกขึ้นต่อต้าน และขับไล่อิทธิพลขอมออกจากดินแดนสุโขทัยมีอยู่สองท่านคือ หนึ่ง พ่อขุนผาเมือง เจ้าเมืองราช ผู้มีเชื้อสายราชวงศ์เก่าแก่ และมีความสัมพันธ์ทางเครือญาติกับกษัตริย์ขอม ได้รับพระราชทานพระขรรค์ชัยศรีและพระนามศรีอินทรบดินทราทิตจากกษัตริย์ขอม สอง พ่อขุนบางกลางหาว หรือพ่อขุนบางกลางเท่า เจ้าเมืองบางยาง สหายร่วมรบคนสำคัญของพ่อขุนผาเมือง เหตุการณ์สำคัญ การรวมกำลัง พ่อขุนผาเมือง และพ่อขุนบางกลางหาว ได้ตกลงร่วมกันที่จะรวบรวมกำลังพลไทย เพื่อขับไล่อำนาจของขอมที่ปกครองเมืองสุโขทัยในขณะนั้น ซึ่งมีขุนนางขอมชื่อ ขอมสะบัดโขลำพง เป็นผู้ปกครองดูแลอยู่ การยึดเมืองสุโขทัย ทั้งสองท่านได้นำทัพเข้าโจมตี และสามารถยึดเมืองสุโขทัยคืนจากขอมได้สำเร็จ นับเป็นการปลดแอกจากอิทธิพลขอมโดยตรง การสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย หลังจากขับไล่ขอมได้สำเร็จ พ่อขุนผาเมืองได้อภิเษกให้พ่อขุนบางกลางหาวขึ้น เป็นกษัตริย์ครองกรุงสุโขทัย ทรงพระนามว่าพ่อขุนศรีอินทราทิต ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์พระร่วง และได้มอบพระขรรค์ชัยศรีพร้อมพระนามศรีอินทรบดินทราทิต ที่เคยได้รับจากขอมให้แก่พ่อขุนศรีอินทราทิตด้วย เพื่อเป็นการประกาศอิสรภาพและความชอบธรรมในการปกครอง ส่วนพ่อขุนผาเมืองได้กลับไปครองเมืองราชตามเดิม ผลลัพธ์และความสำคัญ การสิ้นสุดอิทธิพลขอม สงครามครั้งนี้ถือเป็นการยึดอำนาจปกครองโดยตรงของขอมในดินแดนสุโขทัยและบริเวณใกล้เคียง การสถาปนาอาณาจักรสุโขทัยนำไปสู่การก่อตั้งอาณาจักรสุโขทัย ซึ่งเป็นอาณาจักรของคนไทยที่มีความเป็นอิสระและมีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง ทั้งทางด้านการเมืองการปกครองศาสนาและศิลปวัฒนธรรม การวางรากฐานความเป็นชาติ เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการรวมตัวของคนไทย และการสร้างความเป็นปึกแผ่นของชาติในเวลาต่อมา โดยสรุปสงครามการ